ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ สาม สามตัวนะคะ สามแม่ลูกนะคะ น้องตะวันพี่น้ำค้างนะคะ หลังจากเดินออกกำลังกายเสร็จเขาก็จะมาทานน้ำแล้วก็อาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้น้องตะวันอาบน้ำอยู่
มันกินให้ เอาได้เอาไปทำข้าวกินก่อน กิน ก่อนอะไร
น้องตะวันอาบเสร็จแล้ว พี่น้ำค้างกินก่อนนะคะ คุณแม่กินทีหลัง คุณแม่ผู้เสียสละ
มันย่านก็เว้นเดียว มันกินดอก
เขาเล่นกันนะคะ พี่น้ำค้าง <laughs> อันดากมาขี่เลยแต่กล่องอยู่พี่น้ำค้างนี่
เมื่ออ่านน้ำหายปะยกขึ้นก่อน ยก เอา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  เอา
แม่อาบน้ำให้พี่น้ำค้างนะคะ
อาบน้ำกิน
ข้างนี้ว่าถึกเลย
หมุนหมุนมาหมุน
หมุนลาหมุน เออ อ่ะถอยบันนี้ลูกถอย
เอาเอา เอา
น้องตะวันนะคะ น้องตะวันทำอะไรพี่เขานะคะ
อยากเล่นน้ำเนาะตามมาเทียง
เล่นน้ำนะคะ น้องตะวันชอบเล่นน้ำสายยาง เวลาเอาน้ำให้กินนี่เขาจะอ้าปากใส่เลยนะคะ ให้เราฉีดน้ำใส่ปากเขา
เอา ปะ
ว่าได้เปิดสุดวันไหนเปิดอันนี้ <laughs>
ตะวันทองตะวันทอง
เสียงพี่น้ำค้าง <laughs> กลืนน้ำทางสายยางท่านบ่ล่ะ <laughs> ตะวันกำลังหัดกินน้ำทางสายยางนะคะ นี่น้องตะวัน ไม่เอื้อง ถอยไปไม่ต้องมาหาแอนเลย ถอยเลย
ถอยมาถอย ข้างเอา พอถอยมายายถอยถอย ถอยยายถอย
แม่สั่งให้ถอยก็ไม่ถอยนะคะ จะไปหาหญ้ากินอย่างเดียวนะคะ
ถอย ถอยมา ถอยหมุนเออหมุน หมุนมาหมุน เออ หมุนมาหมุน หมุน
ไปแล้วเขาไปผูกกันหมดแล้ว
หมุนมาหมุน เออหมุน
เหลือคุณแม่เอื้องคนตัวเดียวนะคะ
หมุน หมุน มานี้มานี้ถอยมามา
ไปแม่แม่เอื้องไป ถอย <laughs> ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่กับแอนคุณแม่เนี่ย
มามามา มาเออเออยายมา มา
<laughs> แม่เรียกก็ไม่ไปนะคะเนี่ย
มา มา มา
<laughs> ไปไปผูกไปผูก
มามา มา มา เอา
แม่ตีเนี่ยนะคะ จับได้ทุกตัวเลยนะคะ พี่น้ำค้างน้องตะวัน แล้วก็แม่เอื้องจับได้หมดนะคะ แม่กำลังผูกพี่ผูกแม่เอื้องอยู่นะคะ
เอา
พี่น้ำค้างนะคะ เล่น อาบน้ำเสร็จก็มาเล่นดินนะคะ พ่อเขาจะถอด นี้ให้ ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ พี่น้ำค้าง ขี้เต็มเลยพ่อบีเก็บขี้หน่อยเก็บขี้ลูกสาวหน่อย
เฮ้ยขาหลัง
<laughs>
เตะขี้กระจายหมดเลย นักกีฬา
น้ำค้างเล่นดีๆลูก ขี้เดี๋ยวพ่อบีเด้อมาถึงก็เลยเตะกระจายเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยขาหลัง
ไปขาหลังได้ยังไง ไม่ขี้เกียจเก็บหรือไงเนาะพ่อบีเนาะ อืมอ่ะอ่ะ จะหาอะไรนะคะเนี่ยเล่น ทั่วไปหมดเลยนะคะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย วิ่งไล่วิ่งไล่พี่ตะไปเขาเมื่อกี้เนี่ย พ่อบีไม่ฝึกเลยนะเดี๋ยวพี่น้ำค้างลืมนะเนี่ยพ่อบีนี่ไม่ไม่ทบทวนพี่น้ำค้างเลยเนี่ย เดี๋ยวไปแสดงในพี่น้ำค้างก็ลืมไม่ทำให้ ไม่ถอดออกล่ะ ฮะ เขาเล่นแล้วนะ โอ้นะคะช้างเยอะมากครับทางไหนกันเนาะน่ะเนาะ มีแต่ช้างงาเลยนะคะน่ะ ไปทางไหนกันเนาะเนาะ พี่น้ำค้างเบิ้งผู้บ่าวพี่น้ำค้างผู้บ่าวมีแต่อันหนึ่งง่าเลยผู้บ่าวเร็วๆ หันตูนให้เลย <laughs> ไม่ดู กลัวนะคะเขากลัว เขากลัวช้างงานะคะ <laughs> อย่างนั้นลูกให้อย่างลูกเรียนไปทั่วเทลำข้าง รอปลาบอลมาหน่อยดิเล่นไหมปลาบอลมาหน่อย
พอจะแกล้งเขา
เดี๋ยวพ่อบีจะแกล้งนะคะ เขาแกล้งลูกสาวเขา เขากลัวพ่อเขาเป็นไรนะคะเนี่ย พี่น้ำค้างรักพ่อบีมากนะคะเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวเขาตกใจอีก
มามามาเออ
พ่อบีไม่เป็นไรหรอกพ่อบีไม่เป็นไร
เออน้ำค้างเออ เออ
รีบวิ่งมาเลยนะคะ สงสัยเขารักพ่อบีเขามากเลยพี่น้ำค้างเนี่ย ดู อย่าไปแกล้งพอแล้วเดี๋ยวโซ่ขาด เราจะไปหาเขาให้ได้เลยนะคะเนี่ย พอแล้วพี่น้ำค้างลูกพอแล้วพ่อบีไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วพี่บีมาหาใหม่ดิ ไม่ไหวเดี๋ยวเป็นห่วงมากเลยเนี่ยเนี่ย
มามาเออ
พอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เออ เออ มาเลยนะมาเลยเออมามาเออ
เขาเป็นห่วงพ่อบีเขานะคะเนี่ย ความน่ารักของพี่น้ำค้างนะคะเนี่ย
เล่นบอลป่ะบอลให้
ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ